โอเคพร้อมครับ
ใครแก้พี่บอยหน่อย
อ่ะพี่
เอา
พูดถึง
เอาไปนะ
พูดถึงการเป็น
พรีเซนเตอร์
ครับผมก็วันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของผมก็เป็นครีมกันแดดละอองน้ำนะฮะชื่อยี่ห้อว่าเคทิดอลนะครับเป็นของคามาดครับผมก็เป็น ครีมกันแดดนำเข้าจากเกาหลี
ใช่แล้วมันจะขาวฟุ้งฟิ้งขนาด
ใช่ครับคือตัวครีมเนี่ย เรียกว่าดีมากๆในแง่ว่าคือมี คุณสมบัติของการกันแดดด้วยแล้วก็บำรุงด้วยทำให้ผิวขาวใสอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นยังไงบ้างคะพี่
คือเรื่องกันแดดแล้วก็เรื่องความชุ่มชื้นที่แบบมากกว่าปกติแล้วก็เรื่องแบบเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาจะแบบมีเทรนด์ว่าผิวขาวไงอย่างครีมเนี่ยทาแล้วก็ผิวก็จะขาวแต่ว่าคือจะไม่ดูขาวหลอกจะดูขาวเนียนกลืนไปกับผิวอะไรเงี้ย
ดูจะง่ายและไวต่อการ
ถูกต้องครับผมพี่สักหลอดไหม
เรียกพี่ว่ะพี่บอยแต่ว่ามันดูเหมือนแบบว่ามันต้องเหมาะกับผู้หญิงอะไรอย่างงี้แล้วผู้ชายอย่างนี้ใช้ได้ไหม
ความจริงแล้วตัวกลุ่มเป้าหมายของตัวครีมตัวนี้เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็จะเน้นแบบเรื่องผิวขาวอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้ครับผมคือเอามาทาหน้าทาตัวได้เหมือนกัน
ทำไมเขาเลือกพรีเซนเตอร์เป็นเราอะบอย
ฮะผมก็ <laughs> คือเคยถามคุณแก๊ปเหมือนกันที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าคือผมก็ดูมีลักษณะของ เรียกว่าไงดีครับคือเข้ากับตัวผลิตภัณฑ์ด้วยแล้วก็คือด้วยความที่ผลิตภัณฑ์มันนำเข้ากับเกาหลีด้วยหน้าผมเกาหลีอะ
เอาไป
มันจะเป็นดึงดูดสาวๆมาช่วยใช้ผลิตภัณฑ์หรือเปล่าบอย
อะไร ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับผม
ฝากหน่อยครับพี่บอย
ก็ฝากด้วยครับผมก็หาซื้อง่ายมากนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เคที่ดอจากคามาดก็ซื้อได้จากคามาดช็อปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นวัตสันอะไรทั่วประเทศมีหมดเลยครับผม
เอามาพี่บอยครับพอดีว่ามันมีหมอดูเขาเอาทำนายดวงเราไปทักเหมือนประมาณเขาบอกว่าช่วงเนี้ยดวงเราไม่ค่อยจะดีแบบดวงหมองคล้ำอะไรอย่างนี้
อ๋อเขาคงดูช่วงที่ผ่านมาครับตอนนี้ดีแล้วฮะ
เขาบอกว่าถ้าพี่บอยอ่ะปีแล้วไว้หนวดอ่ะมันจะเกิดแบบว่าดวงแบบไม่ดีต่อพี่อะไรจะเกิดเรื่องราวอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อไม่ ได้ซีเรียสหรอกครับผมก็เฉยๆเรื่อยๆเวลาแบบมีคนทักมาเราก็ต้องเรียกว่าฟังหูไว้หูครับทีนี้ ถ้าโกนได้ก็คงโกนไปแล้วอะแต่ตอนนี้ทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยถ้าโกนก็ ผมว่าโกนก็เกิดปัญหามากกว่าเกิดปัญหากับที่ทำงานละครที่เขาถ่ายต่อไม่ได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็คือเวลาแบบได้ยินคนทักมาครับอย่างที่บอกคือไม่ใช่ไม่ฟังนะฮะฟังครึ่งไม่ฟังครึ่งฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องเอามาประกอบการตัดสินใจว่าเราทำได้ไม่ได้มากน้อยแค่ไหน
แต่เขาก็แนะนำทางออกมาถ้าเกิดโกนก็คือแบบวงงานจะเข้ามาแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีเลย
อ๋องานเข้าดีแล้วครับตอนนี้ครับผมขอบคุณมาก
แสดงว่าก็ไม่ได้มีความหวั่นหรือว่าอะไรยังไง
เราแอบกลัวหรือแอบหวั่น
ก็ ทักเวลาคนทักมาก็ระวังถ้าสมมติถ้าคนทักมาเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นแค่นั้นเองครับแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองฮะ
แอบไปแก้เคล็ดอะไรบ้างไหมบอย
ยังเลยครับก็ทำบุญเน้นทำบุญทำทานจะเยอะครับผม
สำหรับตัวพี่บอยเองเป็นคนที่ชอบแบบดูดวงหรือว่ามีคนมาอะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลย ไม่เคยดูดวงเลยที่ไม่ดูดวงไม่ได้แปลว่าไม่เชื่อแต่ว่าคือแค่กลัวว่าเดี๋ยวไปดูแล้วเดี๋ยวถ้าเขาทักไม่ดีเราจะกลับเก็บมาคิดเก็บมานอยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ดู
มีคนเคยทักอะไรแปลกๆแบบนี้บ้างไหมคะที่แบบจะเจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้
ก็มีทักบ้างมีทักบ้างแต่ว่าก็ เฉยๆไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
แล้วมีทักให้โกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ให้คน
เคยได้ยินบ้างครับนะให้โกนหูคิ้วโกนหัวอะไรเงี้ย
แต่
ไม่กล้าโกนหนวดนี่กลัวเสีย
บุคลิกที่เรา
ไม่โกนได้แต่ก่อนที่ผมจะทำงานตรงนี้ผมโกนตลอดใช่แต่ว่า ทุกวันนี้มันมีงาน continue อยู่ง่ายๆเช่นแค่ละครอย่างเงี้ยถ้าเราโกนปุ๊บอาทิตย์หน้าต่อไปไม่มีหนวดทำยังไงอ่ะในละครไม่ continue เสียกันทั้งกองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
แต่เราคิดว่าเราดังได้เพราะหนวดไหมครับ
มันก็เป็น character ของผมนะครับมันก็เป็นอะไรที่ อยู่คู่กับเรามานานแล้วก็หมายถึงว่า ก็ถือว่าเป็นเอาเป็นว่าถือว่าสำหรับผมแล้วหนวดเขาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆในชีวิตผมนะ
ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ ทักมาก็จะได้ระวังตัวมากขึ้นก็ดีครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ